ตอนนี้เราอยู่บนสะพานกระจกนะ ทางที่จะไปโตกหัวใจ วันนี้เป็นวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนนะครับ เป็นการเดินทางของทัวร์วันที่ 5 หมายกำหนดการวันนี้เราแวะที่นี่เสร็จก็จะนั่งรถอีก 2 ชั่วโมง เพื่อเข้าไปยังเมืองยี่ชาง สำหรับเข้าขึ้นเครื่องบินกลับพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ก็คือสะพานกระจก นะข้างหน้าทำเป็นรูปหัวใจโค้งๆเรียงกันไป นะ ส่วนข้างล่างที่มองไปที่สะพานกระจกข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นหุบเหวนะครับ ถ้ากับเป็นสะพานข้ามเหวแล้วครับ ข้ามภูเขาสองลูกนะครับ โดยที่นี่ เขาก็จะมีห้องพัก ให้คนที่สนใจพักนะครับ อันนี้ก็พร้อมกับมีทางเดินธรรมชาติ นะเลียบเขาเนี่ยเดินกันไป นะสามารถ เดินผ่านสะพานที่เขาเขียนไว้ นี่ไม่ใช่สะพานกระจกนะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีศาลาให้คนพักผ่อน อันนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายของทางเดินกระจก เนี่ยคนก็เดินกันมา อีกด้านหนึ่งนะครับของทางสะพานกระจก ก็เป็นภูเขาเช่นเดียวกัน นะ ระหว่างเขานี่ก็จะมีน้ำนะครับน้ำเลียบผ่านนะครับ เป็นทางธรรมชาติที่บริสุทธิ์ บนเขาก็จะมีบ้านพัก ให้เช่าพักตากอากาศนะครับ เนี่ยคู่รักก็จะเดินมานะฮะ เมื่อกี้มีผึ้งบินมาเตาะเกาะ กลัวมันต่อยเอา เนี่ยข้างล่างเป็นน้ำตกเป็นน้ำนะเป็นลำธารน้ำนะส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขานะเนี่ย
เมื่อยามแสงเดือนมาเยือนนภา
เขาขึ้นกันอย่างนี้นะ
เธอทำให้ฟ้าหน้ามองสดใส
ขึ้นไปได้เรื่อยๆนะ
ใครใครก็เลี้ยวมองแต่เธอ แต่เธอนั้นเลี้ยวมองผู้ใด
นะ
รู้ไหมว่าดาวยังเฝ้ามอง เมื่อยามแสงเดือนมาเยือน ใกล้เธอทุกคราวต้องข่มใจปอง หนึ่งดาวที่ไหนจะคู่ควรหนึ่งใจไม่หวังไปแค่เธอเลี้ยวมองก็เป็นสุขใจ ในคืนนี้ด วงใจฉันพร่างพราวยามดาวเคียงข้างเดือน ยามเธอมาเยือนยิ่งคอยหวั่นไหว
เรามองจากขาเรานะ
แค่มีเธอเคียงข้างกายร่างรายในหัวใจ ในคืนที่เหน็บหนาว ในคราวที่อ่อนไหวอย่างน้อยฉันยังอุ่นใจ เมื่อได้เคียงข้างเธอ เมื่อยามแสงเดือนมาเยือนแสงดาว ต่อเติมเรื่องราวให้ดาวมีฝัน มีเดือนที่อุ้มคอยโอบดาว ดาวจึงวับวาวเคียงข้างกัน อยากเป็นเช่นนั้นทุกค่ำคืน
รู้ที่ดาวเข้ามาใกล้เดือนที่ดาวเข้ามาเกี่ยวเดือนจะไม่ละเลือนไปใช่ไหม
อันนี้มาเกือบถึงทางเดินกระจก นี่น่าจะเป็นลิฟต์ที่เขาสำหรับซ่อมกระจกนะฮะ
ดวงใจ
ซ่อนอยู่ข้างล่างกระจก
ยาม
เขาบอกว่าสะพานกระจกเมืองไทยนะฮะ ไม่เหมาะที่จะสร้างเพราะอากาศมันร้อนมาก
คอยหวั่นไหว แค่
นะฮะ
มีเธอ
เนี่ยมันทำให้แตกได้เนี่ยฮะ เราเดินมันร้าวตามนะ
ในหัวใจ
เนี่ย อ๋อมีร้าวตามด้วยนะฮะ
ในคราวที่อ่อนไหว
ดูนะ
ฉันยังอุ่นใจ
คนอื่นเดินมาจะร้าวตามนะ
เมื่อได้เคียงข้างเธอ